เหม็นชุย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้กินข้าวคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้แดดสิจ้างป้างในจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่า
ต้มมันไข่ไก่นะเหม็นค่ะบ่าวเตา
มื้อนี้บ่ค่อยจะมีลมปานใดเนาะรู้สึกว่าถ้าปกติถ้ามื้อสิมีลมนี่โอ้ยเย็นวอยๆเลยพี่น้อง
ให้ไหวคนออกเขาเรียก
มื้อนี้มากินข้าวเช้ากับป่นกบพี่น้องป่นกบมักถั่วเนาะ แซ่บๆนำกันจ้ากบกับกบได้มื้อนั้นแหละพี่น้องซาปานได้โตหนึ่งมื้อนั้นเนาะที่เพิ่น เหยียบเอาในไหนามื้อนั้นแหละ ได้โตหนึ่งเนาะส่วน หลานผู้ชายหา ได้ สองโตในมื้อนั้นเนาะ และมื้อวานนี้ได้อีกได้พี่น้องเอ้ยโตหนึ่งผู้ป้าดจะแม่นมานเนาะคนผู้เดียวนะ เพียงเพิ่นมานกระดอกกระเดียแต่ก็บ่ติดอกคันหาอยู่หากินกับมานเพิ่นค่ะ หลานผู้ชายตัวน้อยๆค่ะน้องอ้อยค่ะพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี้ก็ให้เพิ่นมาซอยอีกแรงหนึ่งเนาะก็ อย่าแล้วมื้อนี้ก็มีแต่สิมัดเข่าพี่น้อง มีแต่สิมัดเข่าค้นเข่าขึ้นเนาะมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ หลายให้และแดดก็ตากแดดก็คงจะเพียงพอเลยเนาะเข่าก็คงจะแห้งเลยเพราะว่าเฮาก็จะได้ทำการ ปั่นเก็บเกี่ยวเป็นทีมห้อยพี่น้องสิได้ปล่อยงัวปล่อยควาย เลี้ยงหั้นนะ <laughs> มาจังบ่ได้ไปไก่เนาะคือน้องๆก็ไปเลี้ยงไก่ค่ะ อีตนเพิ่นก็เลยให้ มื้อนี้ให้ก็เลยให้ไอ้เคย มาซอยพี่น้อง ให้เพิ่นมาซอยมัดเนาะ อีพ่อนำแล้วก็ผัวสามีปอนำแหละสามคนซอยกันมัดขึ้นแล้วก็ คนเข่าขึ้นเลย แต่ก็ใครแน่เกี่ยวเบิดแล้วก็ใส่รถแก่อย่างสบายๆเนาะ ก็บ่ยาก เพราะว่ามันมีเส้นทางให้แล่นเลย ส่วนโตเฮากับคุณยิงแม่กับสาวปานกับ ผู้แหละลงไปเกี่ยวข้าวแต่ว่าสาวปานยังบ่ทันได้ออกมาพี่น้อง ยังอยู่บ้านพูกินข้าวก่อนเพิ่นมานำลังเพิ่นกินน้ำหลังเนาะลงน้ำหลัง เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเฝ้าเฮ็ดเวียกเนาะแต่เช้าแต่เสี้ยวพวมแดดบ่กล้าเด้อ มาพี่น้องกินข้าวนำกันป่นกบพี่น้อง ผักกะมีมักถั่วนี่แหละ <laughs> มักถั่ว อีแม่เพิ่นปลูกไว้โน่นหน้าพุ่นแหละพี่น้อง
ก็ดึงหน้าใส่ว่ามา
มักถั่วอันปีบ่เขาห้องเนาะ แซ่บเด้ตำก็แซ่บพี่น้อง กินปิ้งกบปิ้งปลาเนาะ
หมูน้อยทองคนบอก ออกมาได้ไหม ให้เอาไปบอกไอ้จอยให้ไปที่ต้มไก่นี่ค่ะพัว แล้วเอ๊ะแล้วเอ๊ะ ไว้ก่อน พัวที่มามื้อนี้แม่เฒ่าโทรมาว่าให้ไอ้จอยเตรียมกับข้าวค่ะ นะครับเนี่ย เขาอยาก กูก็สั่งมันต้มไก่แล้วดื้อด้าน ให้กินเด็กน้อย อยากแบ่งมันหนามันดูมันดื้อ กูจะแบ่งนะกูบี้ต้องทำอะไรเขาอยากจะกิน เขาแบบนมมัน นี่ มันเอา
นั่นนั่นนั่น
เขากินกัน เขากินกัน
นั่นนั่น
นี่ที่มึง
นั่น
ไม่อยากโทรมา ผัวไม่โทรมา เตรียมกับข้าวแม่น เจ้าก็
เอาทีมงานมาเลย
เขาจะมาเกี่ยวข้าว
นั่นเขาเสียเขาเลย
เอาทีมงานมาเดี๋ยวมาแต่เราคนเดียว แล้ว
เกี่ยว
เดี๋ยวมาคนเดียวยังไม่เห็นข้าวไม่ท่า
เดี๋ยวเมื่อเดียวได้บอลเนาะ เรา
แล้วนะ มันมาคนเดียว
บ่ายนั่น แล้วทำนาวเนี่ยแหละ
เดี๋ยว ไม่ทำเนาะเนาะ
มันตัดหลายๆได้
ไม่ซ้ำเนี่ยเหรอ
แบบไทยอันที่เฮ
ก็ซ้ำมึงนิ่งแค่ลุ่มนึงก็ไปแล้ว
เอ
ตัดหยางไปเลยหยางไม่อยู่ละ
ให้น้อยน้อยน้อย
หยางไวๆเลยหยางจะ
เฮ้ยแล้วมาเดียว ไม่ลงแป๊บเดียวแป๊บเดียวให้น้อย
ไม่ได้เข้มเจ๊นี่มัน
ที่มันก็ เดินกิน
อ้าวมันกระโปง
นี่มันหนักเนาะ
อะไรวะ
มันหนักเลย
มันติดมือดิ แล้วมันจะเข้าเหรอ นายแม่ยังเดี๋ยวออกมา อะไรจะ
ฮะ ไม่กินทำไม
ยำแห้งก็เลย
เขาไม่ใช่แล้วใช่ไหมไม่เป็นเลย
ได้ดีละค่ะ
กินแล้วนะกินเลย
เอาลูกมันดึงไป
อะไรก็ดื้อเลยที่โน่น
เนื้อแห้งเลยเนาะ
เขาเลยว่าเอาฟังความ จะได้เพื่อนแม่ไข่เพื่อนแม่ เพื่อนแม่เจ้า ตาสี่ตาตามเสมอไปนะเอออ่านนะ ตาเพื่อนตาเพื่อนบ้านวัด ตาแม่ไม่ให้กิน
นี่บ้า
ตั้งแต่ลูกสองสามคน คือว่าเองเนี่ยอยากกินไข่ไก่พวก ไม่กินแค่หน่อยหนึ่ง
ว่าไปทำอะไรคนหนู
อยาก
อีจอยกับอีนี่ ได้ พ่อมาเอามาต้ม แม่มันบ่คัก ไปเรื่องคิดหน่อยโอ้ยพอกินก่อนหน่อย เดี๋ยวให้แม่เห็นนะ ได้กินหน่อยหนึ่งจับไม่แห้ง มันตายแล้ว รีบกิน มันจะใส่เด็กมาที่ แล้วใครดี กินมาม่ากิน นุ้ยกำลังเห็นเลยดอกมา
ตายแล้ว ตายแล้ว
เมื่อวานนี้เกี่ยวแล้วปลูกเม่นอันสามโต จอยอีนี้ไม่ใหญ่ค่ะ ถ้าให้ปล่อยมันหากินหญ้าแล้วปลูกง่ายมันหญ้ามันอีก ถ้าไปปล่อยมันไปเฮียนได้หญ้าจบละ
สมาชิกรอกินข้าว <laughs> มาเร็วมาเร็ว ถามหมอนี่ มากินข้าวอ่ะ หมาก็หลายโพด หมากินหลายก็คนอีกโอ้ย กินไหมตู้กินไหม หมอนี่บ่ทันหมูแล้วคุณ บ่ซ้ำพวกนะ สุกกับกับโห มันลายเกินมาก็ได้ โห เบิดนะ ได้กินน้อยเดียวคุณ <laughs> ได้กินน้อยเดียว เมื่อนี้ใครพ่อเพิ่นมัดเข่าพี่น้อง ชวนเฮาจะไปเกี่ยวเข่าเพิ่นแหละยังบ่แล้ว เลยอีแม่กับ สปาน เกี่ยวอยู่แล้วก็เรือให้น้อยนะหั่นอีกให้หนึ่ง แล้วก็แถวโน้นหาก็แบบเป็นจุกเป็นดอนแหละบอนที่มันบ่สุกแต่ว่าให้ไอ้เคยมาซอยมัดอีกแห้งหนึ่งเนาะ ทั้งมัดทั้งคนนะแล้วก็ ผัวข่อยแล้วก็อีพ่อสามคนมัดเข่ามา ส่วนเฮาสามคนก็ผู้แหละ สิไปเกี่ยวเข่า โอเคพี่น้องไปหาเกี่ยวเข่าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> อยากแล่ไวๆอยากปล่อยงัวแหละ